สดีพี่น้องเมื่อนี้สิพาหลาอเนาะสถทานที่อันนี้แม่นรอบๆตัววัดอ่าน,ต,นตินกุชีเนาะแต่แน่นี้เฮาสิพาพี่น้องเล่อๆเป็นเขตตัวเมืองมอดโลกมอญโลกลูกเนาะเขตที่แดงเนาะจะจะพอจะบใหส้สร้างตึกใหญ่ตึกสูงเนาะจะเหตุเขตมรดกบ่ให้ตึกมีแต่แบบเป็นทีส่งมห้คือแบบนี้เนาะเป็นนั่นเก่าอยู่น้่นเก่าอยู่แต่ว่าเพิ่นเหตุคือพาวัดนี้เนาะมันห่างมันเป๊เนาะหลังคามันเป๊ะจะเพิ่นใหนอ้อัน โมห้มาอันโให้เอาโต๊ะใหม่ใส่เอาโต๊ะเก่าใส่แต่ว่าเพิ่นกำลังเหตุนี้พี่น้องอันนี้เ้าสิาพ้าไปหลอดแทวแค้มค่านหล้กก็บอนทีเลื่อนแท้ีนเขตเบ็ดเขตนี้แมนเขตอันเขตนี้แมนเขตอันนี้มืดพี่น้องเขตมอดกเนาะลังคาเพิ่นจะหายเหตุอยู่บอนได้ก็ให้คงตัวแนวน้นพี่น้องกดไปแนี้ยเดี๋ยวเ้าจะพาพี่น้องไปเพิ่งไปรับชมกันเลยพี่น้องเ้าก็มาฮอดอันจุดข้างล่างเนาะพี่น้องอันนี้แมนส่วนขั้วเก่าด้ยพี่น้อง ขัวเก่าโบราณเนนี้ข <The thấy S 1> <that> ัวเก่าโบราณอาจจะพาพี่น้องเมือนขัวนี่ตะกี้เพ็่นก็จะขามไปพี่น้องอันนี้เมนซสายเลยน้ำน้ำคา่นเด้อพี่น้องตะกี้เพิ่นก็จะมีขัวขามไปไปสิเลยแต่แนวนี้มันขัวขาดเิ่นเห็ดใดตะคึงหนึ่งเนาะเห็ดยังบอแล้วเถอะอนาคตจะอยู่ปากงาเมืองงาพี่น้องหรือว่าบ้านบ้านปากเมืองงาเนาะจะเป็นชซนทานอาหารพี่น้อง อยากจะหาพี่น้องมึงจะนัง่งแต่ที่พันก็เ็ดคข้วาขาอย่างไปสะดวกสบายเป็นเฮ้าข,ขาม,มาได้เนาะอันนี้เป็นข้อนำคานเพื่อจะสวงเพื่อกระสวงอยู่นี่แหละพี่นอ้องเฮาจะพาเฮาจะพาพ,พน้องไปหลาะบึงเนาะอันนี้เป็นถนนแถวนี้มันจะเขตแดงหรือว่าเขตมอโรโดกเนาะ ถนนสุกจ,จะเสริมเนาะถนนซุกจะเสริมในน้ำขอกนำ้ำคานพี่เนอะในนี่มันจะอ้อมด้วยแม่น้ำบิดเลยจ้ะแม่น้ำขงแม่นำ้ำคานเขตมอโกเนี่เจ้าจะบอกให้หตึกสูงเนาะแต่คงที่อนุรักษ์เก่าเนาะอนุรักษ์เก่าไวนะ้เนาะ เอาไปจะพาพี่น้องไปเลาะไปส้มไปเที่ยวพี่น้องไปเบิง่งวอมหอบตัวเมืองเนาะอันนี้จะจะอยู่อีกนะแม่น้ำจะอยู่ทักกลางเลยพี่น้องแม่นำ้ำคานตรงใจแม่นำ้ำคานตึกเขื่อนแท้นีนทำให้แขกมันจะคึกขึ้นพี่น้อง น่าก็จะเป็นอีกเมืองง่าเนาะแทวบ่อนส้มเพื่อพีน่นองตอนช่วงประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยมันจะสวงเพื่อในบริเวณคนจะเต็มเต็มเลยเนี่ย องเราสมเอิ้นเนะเาะเขตมรดกมันทางเราสมอย่างเบินเน่งว่ามึงโตหลวงพระบางจะเป็นไดเนาะเขนี้จะเขตหวงหามเลยพี่นอ้องถึงว่าจะเฮ็ดเฮือนใหม่ก็อย่าแต่จะต้องให้มันคงที่ไว้เนาะ น้องได้ฮับได้ชมกันเนาะบรรยากาศตัวเมืองแต่ถ้าแม่น้ำข้านนี่มันจะไปไปป,ะไปประสบกันกับน้ำของพี่น้อง,องจะมีต่อกันอยู่แถวแถวทางหน้านี่แหละแต่ห้าย่างไปให้พี่น้องได้ชมกัน พี่ยาจะจะจะหนังส้มแถวนี้แหละพี่น้องหนังส้มเพื่อเนาะส้มเพื่อนก็จะสวงกันอันนั้นก็จะตีนผู้สีพี่น้องกระเ้นกำลังขิดตกเนาะกำลังติดตกคอยคำยามแรงมาเลยพี่น้องตะกี้น้ามันก็จะเกาะกันเสือนไว้เลยตะกี้มันกับเป็นโบราณเลยพี่น้องต่เป็นส่วนอาหารน,านั้น หลังจากง,งานผ่าลมฝนตกสว่างกันฝนตกมาดุๆเนาะมันถล่มมดเลยเฝนก็เลยได้มาเห็ดการเจือนแบบใหม่ขึ้นกำลังงามเลยพี่น้องผ่าขึ้นไปสิแลไะพี่น้องเพื่อนในี่นี่หายโค้งตัวแบบนี้ส,สังเิตเห็ดก็ต้องผ่านมอรดก่อนพี่น้องต้องผ่านมรดกก่อน,นออผ่านมรดก,ก่อนเนาะ ชาชนกับเพ่นการทำน้ำลงชีวิตแบบปลูกพักเลี้ยงสัตวบอะไรพี่น้องอันนี้ก็อยู่ในโซนในเมืองอยู่แล้วนะพี่น้องแต่ว่าเป็นเขตมรดกเนาะ อันนี้อยู่เขตในตู้เมืองอะไรพี่น้องอันนี้้ายนำคันเนาะ ผีเบื้องหน่อยเนาะ,นะขึ้นไปทั้งนั้นจะซออน,น้ำของเนาะแล้กาน อ๋ออย่างไรพี่น้องได้สอบได้ happy ชมกันน่ะได้บรรยากาศท่านพี่น้องได้เข้าชมบรรยากาศเก็บบรรยากาศงามๆที่หลวงบ้านนมีหลายๆมเป็นอะไรเนาะเ่้จ้ะ ทางลงสูงไม่นั่งนะไปสมบรรยากาศกันแต่งกับคอตัวตอภายในการเบาบอละเอียดเนาะในการฝากติดตามทรงแต่งในเรื่อจ้ะแต่งผัดสิงแซนเนล ได้รับไปชมกันนาะ ได้คกับพี่น้องส้มกันเนาะได้ๆมากอ่ะเปิดด่านจ้ะมาเยี่ยมามาส้มได้เด้อจ้ะเนี่ยค่ะพาพี่น้องได้มามยางเลาะย่างส้มก่อนพี่น้อง,องเป็น,ใน,ในได้ๆเนาะได้กระฝาติดตามใน่ยเด้อพี่น้องเด้อนี่เขาค่ะพลังย่างกับพี่น้อง แต่การชิพภาพพี่น้องไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะของนั่นประมาหนึ่งซอสน้ำของเนาะเดี๋ยวสิพภาพพี่น้องไปเบิง่งไปชมกันเลยพี่นอ้องกำลังฮอดพี่นอ้องเดี๋ยวหันสิพภาพไปชมกัน,น,นเป็นาอาหารพี่นาะ หายพาไปเบิ่งกันเนาะไปเบิ่งร์นอ่านนำอูไปัสการมาจอดน้ำคานมาจอดกับน้ำคานน้ำคลองขอโทษละลายมาจอดน้ำคลองอยู่ครับไปเบิ่งกันวานแรกพี่น้องใส่น้ำคานพี่น้องอันนี้ก็อันนั้นน้ำคลองพี่น้องตัวนั้นเป็นน้ำคลองอันนี้เป็นน้ำคานอันนี้เป็นจอดใส่กับน้ำคลองเลยพี่น้อง มีีเยงนอาจจะมีเสียงเลย,เย,เยพี่น้องแต่ว่าฉิได้เป็เสียงฉิได้ล่าไปกันเด้อพี่นอ้อ,นนอง ขอบฟุกขอบใจหลายๆเด้อติ่ติดตามสมงแป้งพัดถิ่นแซนแอลเนาะแปงกับชดไต้ลาไปก่อนพี่น้องแป้งกับชีดด้กลับด้วเนาะเอาภาพบรรยาก,กาศสวยๆงามๆให้พี่น้องว่าเขตแดงของหลวงพะบางกว่าสางกำไดตึกมันจะพปมีตึกสูงพี่น้องเพราะเป็นเขตโมรดกเนาะในรายการฝากติดตามซองแป้งพัดถิ่นแนแอลเ้อเปื่อชีโพิดพขาดคลิปใหม่ๆเนาะ เป็นกำลังใจให้แป้งทำคลิปต่อไปกับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไล้์ทุกเลิฟทุกการติดตามเนาะถึงแป้งจะไปซาก,กขอโทษขอขอภัยเด้อส่วงนี้เนาะแป้งกำลังถูกโทษอยู่แต่ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมก่อนอื่นก็บฝากกดไลค์กดกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะขอบคุณหลา,ายๆจ้ะบายบาย